ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ YIC ของเรามีการอบรมหลักสูตรผู้นำ ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่เรากำลังมารวมตัวกันนะคะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไป
จำไว้นี่คือองค์ประกอบของบริษัทท่านเลือกยังไม่จบ ใช้คนให้ถูกกับงาน ใช้คนให้ถูกกับสินค้าให้ถูกกับคนจำไว้นะ คุณทำงานสินค้าจะต้องถูกกับคน
ขณะนี้เป็นบรรยากาศของการเบรก ในช่วงเวลา 3:30 น.ในการอบรมเพชรแท้ YIC Yes I Can ของเรา เพชรแท้รุ่นที่ 1 ค่ะ ชมบรรยากาศของผู้มุ่งหวังและ ผู้นำ ทีมได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกชั้นบรรยากาศหนึ่งเมื่อกี้ด้านในนะคะ อันนี้ด้านนอกเป็นบรรยากาศของผู้นำเพชรแท้รุ่นที่ 1 ของเรานะคะ เป็นเวลาเบรกของเรา ก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์ความคิดเห็นกัน
ประกาศได้ 300 400 ล้าน
ค่ะ
500 ล้าน
งั้นเดี๋ยวพิธีกรขอตัวไปหาเครื่องดื่ม รองท้องให้ตัวเองก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
ไม่ละเอียดรอบคอบพอ
จะฆ่ามันให้ตายเมื่อไหร่ค่อยๆฆ่ามันไปทีละนิด
เริ่มวันนี้เดี๋ยวนี้ทันทีค่ะ
แล้วคิดว่ามันจะตายเมื่อไหร่ตอนนี้มันตายไป80 70มันจะหมดไปเมื่อไหร่
1 ปีนับจากนี้
ความประทับใจและตัดสินใจมาทำณตรงนี้ ก็ด้วยท่านพ่อแนะนำมานะคะ เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังว่าท่านพ่อเป็นใคร
ทำให้ได้ อันนี้ก็คือผมพิสูจน์ได้แล้วว่า2 ปีกว่าๆผมสามารถพาพี่น้องชาว Yes I Can มีบ้าน มีรถ แล้วก็มีเงิน มีความสุขในครอบครัวตบมือให้กับทุกคนนะครับ
ค้นหาแรงบันดาลใจ ข้อสำคัญข้อสุดท้ายคือ กลับไว้ไม่ปล่อยมันค่ะ
And fair income distribution. 4. Most advanced IT system, EMLM, ready for the growth in macro level.
5. Innovative training system. Short, effective, and yield results overnight. Led by
ดร.ทอง พุทธรอด
Thailand's #1 I Can team represents love and unity. 7. And now is the best time to choose Yes I Can.
สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชยาพัชระอัศวการ ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท Yes I Can Corporation
Certified by leading institutes from overseas. And here is the latest innovation that will rejuvenate your skin, eliminate wrinkles, and restore your health. X Factor, the supplementary food. Today, the third generation of X Factor supplementary food is available in the form of nano spray and Yes I Can Corporation Thailand Limited.
อยากขึ้นไหมคะดิฉันเชื่อแน่ว่าอย่างนั้น นะคะเชื่อแน่ว่าอย่างนั้นจริงๆนะคะเพราะเป้าหมายของเราชัดเจนมากนะคะที่จะขับเคลื่อนนะคะ
รายได้มากที่น่าสน ผลตอบแทนท่วมท้นทุกคนยินดีปรีดา